เคยไหมครับ อยากซ้อมกอล์ฟแต่ฝนตก แดดร้อน หรือไม่มีเวลาขับรถไปที่สนามไดรฟ์วันนี้ผมอยู่ที่ Theater House และจะพามารีวิวสุดยอด Home Golf Simulator ที่เปลี่ยนบ้านให้เป็นสนามกอล์ฟระดับโลก เพราะนี่คือการจับคู่กันระหว่างสมองที่แม่นยำที่สุดอย่าง TrackMan โฟร์ และดวงตาที่ให้ภาพสมจริงที่สุดอย่าง Epson Laser Projector E B L หกเก้าศูนย์ S E มันจะเจ๋งแค่ไหนเดี๋ยวรีวิวให้ฟังกันครับ ก่อนจะมาดูว่าภาพสวยยังไง เรามาดูที่ความแม่นยำกันก่อน นี่คือ TrackMan โฟร์ ที่โปรใน พี จี เอ ใช้กัน เลือกเล่นสนามระดับโลกได้กว่า สี่ร้อย สนาม โดยจะใช้ระบบ Dual Radar จับการเคลื่อนไหวของทั้งไม้และลูกกอล์ฟ จะบอกว่ามันบอกค่าทุกอย่างหมดเลยครับ ทั้ง Club Speed Spin Rate Ball Speed นี่คือข้อมูลจริงที่ช่วยให้เราพัฒนาเกมได้จริง แต่ถึงแม้ว่าจะมีข้อมูลดีแค่ไหน แต่ถ้าภาพออกมามันไม่สมจริงเนี่ย จะบอกว่ามันก็คงไม่ได้ feel ใช่ไหมครับ และนี่เป็นสาเหตุว่าทำไมโปรเจคเตอร์ถึงสำคัญมาก นี่คือพระเอกของเราครับกับ Epson E B L หกเก้าศูนย์ S E ซึ่งคำถามแรกก็คือทำไมเราต้องใช้โปรเจคเตอร์ตัวนี้ เหตุผลที่ หนึ่ง ปัญหาเงาตัวนี้เนี่ยเป็น short throw projector คือมันฉายภาพระยะสั้นพิเศษครับ ดูว่าผมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยแต่แทบไม่มีเงาบังเลย นี่คือ key หลักของ Golf Simulator ครับ เหตุผลที่ สอง คือความสว่าง ปกติเราตี Golf Simulator เนี่ยเราก็คงไม่อยากปิดไฟมืดๆใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้ให้ความสว่างถึง หกพัน ลูเมน นี่ขนาดผมเปิดไฟสว่างขนาดนี้เนี่ยภาพยังชัดสีสดเหมือนเดิมไม่ต้องกลัวภาพจม เหตุผลที่ สาม ก็คือความสมจริง ด้วยความที่เป็นเลเซอร์โปรเจคเตอร์และรองรับ โฟร์เค Enhancement ดูสีหญ้าสีท้องฟ้าดูสีน้ำแบบนี้ครับมันคมชัดและสีสันสมจริงมากทำให้เราอินเหมือนไปอยู่สนามจริงเลย และสำหรับคนที่กำลังคิดจะลงทุนทำ Home Simulator หรือเปิดสตูดิโอสิ่งที่ต้องคิดเพิ่มเติมเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่ราคาซื้อครับ แต่มันคือค่าบำรุงรักษา ซึ่งโปรเจคเตอร์ทั่วไปเนี่ยต้องคอยเปลี่ยนหลอดภาพ แต่ตัวนี้เนี่ยเป็นแหล่งกำเนิดแสงเลเซอร์ครับ ใช้งานได้ยาวนานถึง สองหมื่น ชั่วโมง สมมุติว่าคุณเปิดวันละ ห้า ชั่วโมง นั่นคือใช้ได้ สี่พัน วันหรือเทียบเท่ากับ สิบเอ็ด ปี โดยที่ไม่ต้องบำรุงรักษาเลยนะครับ และที่ Epson เนี่ยเขาเน้นมากคือความยั่งยืนเทคโนโลยีเลเซอร์เนี่ยช่วยประหยัดพลังงาน ไม่ต้องเปลี่ยนหลอดไฟลดการสร้างขยะอันตรายทำให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยครับ พูดมาให้ฟังก็เยอะแล้ว เดี๋ยวขอมา test ให้ดูสักช็อตหนึ่งดีกว่าครับ ภาพที่เห็นบนหน้าจอ Epson เนี่ยมันตอบสนองทันทีไม่มี lag เลยแม้แต่น้อย มันทำให้ feeling การตีกอล์ฟของเราเนี่ยต่อเนื่องขึ้นมาก แถมยังรองรับ AirPlay ทู ด้วยการเอามือถือขึ้นจอนี้ได้เลยด้วย TrackMan โฟร์ คือสมองที่แม่นยำที่สุด แต่หัวใจที่สร้างความสมจริงเนี่ยก็คือโปรเจคเตอร์ครับ ซึ่ง Epson E B L หกเก้าศูนย์ S E ตอบโจทย์ทุกข้อ ความสว่าง หกพัน ลูเมนเล่นในห้องสว่างได้ shot throw ไม่มีเงาบัง ภาพ โฟร์เค สมจริง และอายุการใช้งานเลเซอร์ สองหมื่น ชั่วโมงแทบไม่ต้อง service บ่อยๆ เลยสำหรับใครที่มองหาการสร้าง Golf Simulator ที่สมจริงได้สัมผัสสนามหญ้าบังเกอร์ทราย ด้วยภาพสีสันสดใสและแม่นยำ ไม่ว่าจะเป็นในคลับหรือเล่นที่บ้านก็เล่นได้เสมือนอยู่ในสนามกอล์ฟ และอาจจะดัดแปลงมาเป็น Entertainment Room สำหรับคนในครอบครัวได้มาร่วมกันทำ Family Activity ด้วยกัน ตัวนี้อาจจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าและให้ประสบการณ์ที่ดีที่สุดครับ ใครสนใจมาลอง test ได้ที่ Theater House ได้เลย หรือดูข้อมูลที่ EpsonThailand ได้เลยนะครับ